สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ที่ก็ติดตามในจองเตอร์ เด็กเลี้ยงวัวนะครับทำเกษตรตุนน้อยครับ วันนี้สภาพอากาศดีครับเพื่อนๆครับนะครับอากาศตรงกว่าแจ่มใสนะครับแต่ว่าไม่มีลม นะครับและก็ทำให้ทุเรียนเรานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งครับกลางเดือนเมษายนนะครับยังไม่มีฝนเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับของผมนี่ดิน อ่าหญ้าแตกเองหน้าตายมาเลยเยี่ยวเองมาเลยครับ แต่ตรงกว่าบนภูเขาก็ยังเกี้ยวกระจีครับ วันนี้ผมป้ามาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการให้น้ำ ช่วงหน้าแล้งครับเพื่อที่จะให้เขาได้อยู่รถไป วันๆนะครับ ไม่ต้องรถหมากนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ต้องไปรถตรงปุ่มเลยครับ เพื่อนๆจ่ายระบบอ้วจีดแบบนี้ก็ได้ครับ จีลงไปเลยครับ จีลงไปตี ก้นโดยตรงเลยนะครับ นี่ครับ วันหนึ่งก็ให้ได้ประมาณสัก ตอนละตรงหนึ่งสามลิตรก็ยูโรดครับนี่ครับเทคนิคของผม ในช่วงดูแรงครับ เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับผมจีไปเลยครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าเขาพยายามจะแตกโยดครับเห็นไหมครับ พยายามจะแตกโยดนะครับแล้วก็ มีบางต้นที่ตายนะครับนี่ไม่ได้ตายเพราะแรงนะครับแต่ตายเพราะว่าโรคนะครับตอนนี้ก็แตกโยดดีเพื่อนๆครับขนาดว่าดูแรงนะครับ ดูแรงก็แตกโยดดีเพื่อนๆครับ ครับผมให้น้ำวิธีการจี้ไปเลยครับเพื่อนๆจี้ตรงไปที่โคนเลยครับนี่น้ำหมดเลยครับไม่ไล่เลยครับน้ำหมดเลยครับ อ่าน้ำหมดเลย เดี๋ยวจะต้องไปปิดน้ำก่อนเกลืองก่อนนะครับ น้ำมันมีช่องตั้งนะครับปลาปลาบูเก้าครับนู่นตรงนู้นมีโบอยู่ครับผม แต่ตรงนู้นดูดแล้วมันใจน้ำมันมาครับเพื่อเป็นเครื่องเบนซินนะครับนี่ต่อแป๊บขึ้นมา แต่กำลังจะจ่ายวิธีการไหมครับก็คือซื้อเครื่องดีเซลนะครับ นี่ครับตอนนี้เมื่อก่อนช่วยห้ามครับเพื่อนๆช่วยห้ามตอนนี้นะครับแต่ก็ พอเขาน้ำไม่ถึงเขาก็เลยยอดไปนะครับนี่ครับผมใช้วิธีการโจ้ไปเลยครับเพื่อนๆโจ้จี้ไปเลยครับเพื่อนๆให้ตึงก้นเลยครับ อ่าจี้ให้ตึงก้นไปเลยนะครับ เมื่อกี้ โทรศัพท์มันดับไปนะครับคลิปนู้ก็เลยมาตายไหมนะครับ แต่จริงๆใจได้เห็นคลิปนู้ก็คือผมจี้ไปที่ก้นเลยเพื่อนๆครับ จี้ไปที่ก้นเลยครับให้น้ำตึงที่ก้นเลย นะครับ อ่าหมดแล้วนะครับ น้ำหมดแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็น ทุเรียน อันนี้เป็นปลาปลาบูเก้ากับตีโตมาครับเดี๋ยวผมมาดูครับ นี่ครับ อ่านะครับผมก็เปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับรถเดียนเยอะ นะครับตอนนี้เป็นเดียนบานแต่ว่าใต้ปันดีครับ กำลังเป็นนางเย่พอดีครับ รถตุ่มเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับผมกับจีตีกู้ในวันนี้เลยครับ เห็นไหมครับน้ำ ผมกับจีไอ้ตีกู้ ต้นนึงให้ได้สักช่วงลิตรสามลิตรก็ยูโรดครับ แต่ก็จะไม่ช่วยตักเต่าเลยนะครับ ตอนนี้ครับมันโยดอยู่เพื่อนๆดูว่าตรงน้ำตอนนี้มันโยดนะครับโปรอะไรครับโปรยาก้านี่ครับ เนี่ยตรงตั้งโอกับโปรรากมันเน้นเลยครับย้ายเป็นยาก้านะครับ เมื่อก่อนไม่ช่วยนะครับนี่โปรได้ปุ๋ยไปได้น้ำไปเขาว่าแต่หยดไม่หลัดหยดไม่นะครับไม่รู้ ตรงกูกูนั่นก็ยังไม่ช่วยนะครับใบอย่างเรื่องนะครับนี่กระจายวิธีการเหมือนกันครับ คือจีน้ำไปที่กู้เลยครับ พอที่ถ้าไม่ช่วยก็คือถ้าไอ้ที่ก็ไม่ช่วยนะครับก็คือการทานอาหารด้วยแหละครับ หญ้าก้านี่เลยครับเดี๋ยวผมจะทำไม่นะครับ ไอ้ไอ้ก้นมานี่ครับผมก็จี้ไปที่โคนเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมมาดูกูนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆผมก็จี้แบบนี้เลยครับ จี้ลงไปที่โคนเลยครับ วันหนึ่งไอ้โรคโรคดำนี่แต่ก็อยู่รถครับ นะครับเพราะว่าหญ้าตายกูนผมไม่โอกนะครับช่วงนี้เทคนิคนี้ก็คือหญ้าตายกูนผมไม่โอกนะครับ เรามองกงกล้วยก็เก็บไว้ก่อนนะครับนี่ครับผมก็ ผมก็จี้ไปเลยครับ จี้นี่ครับ อันนี้จี้ไปเลยครับนี่แรงเกินรุดเลยครับ นี่ครับผมก็จี้แบบนี้ไปเลยครับ จี้ตรงไปที่โคนเลยครับเพื่อที่จะให้น้ำตึงก็โดยรากโดยตรงครับ นี่ครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือเทคนิคของผมครับในการทำให้ทุเรียน อยู่รอดครับช่วงหน้าแล้งครับเพื่อนๆครับ ครับผมผมปลูกต้นกูครับตรงนี้ครับ นี่ครับผมก็จี้แบบนี้เลยครับเพื่อนๆจี้ตีกูนไปเลยครับ ไม่ต้องให้เขาช่วยมาหมากับช่วงนี้ครับ แต่เลี้ยงไว้ให้เขาโรดโกนครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าบนมีต้านี่ก็บ้านผมมีก้นเลยครับ บ้านผมนี่ เลี้ยงจัดๆนะครับเลี้ยงนักก็ช่วง อ่าปลายมีนามีต้านะครับปกปอปอปึกตาป้านี่ก้นมาเลยครับก้นมาเลยครับ แต่ปีนี้มันเป็นปีที่แรงมากครับกลางเดือนเมษาไม่ตกเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับน่าจะ มีฝนมาบางเปิ่นเปิ่นตั้งเกตโยดครับ ตั้งเกตโยดว่า เขาเตะโยดตุกต้นนะครับขนาดก็ได้น้ำน้อยนะครับได้น้ำน้อยปุ๋ยก็ได้น้อยครับช่วงนี้ เพราะว่าเราได้ไปก็ปุ๋ยไม่ไล่นะครับ เพราะว่าแรงจัดนะครับก็ใส่ไปน้อยนะครับเน้นวิธีการจี้ต่างใบนะนิดนะครับ ก็ ก็เตะโยดกับเพื่อนๆครับเตะโยดเตะก็ พยายามนะครับไอ้น้ำก็นะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าหาน้ำได้ก็ วันทุกวันก็ดีครับแต่ของผมนี่วันหนึ่งมีประมาณ หกพันสี่พันลิตรแล้วแล้วแต่ครับมีอยู่ประมาณตรงนั้นกับน้ำครับ เพราะว่าเนี่ยครับตรงตาลับกับแปลงนูครับ พอแปลงนูรถเร็วแปลงได้อยู่แปลงนี้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าโบอยู่ตรงนู้นนะครับ น้ำมันแตกไม่ตันนะครับนี่ครับก็ใจวิธีการ อ่าเลี้ยงให้เขาโรดโดยการที่ก็เรียกว่าให้ปนวันแต่ละวันไปก่อนครับช่วงนี้ครับ หญ้าตายกูนถ้าไม่จำเป็นช่วงนี้นะครับ ไม่ต้องตัดเลยครับหญ้านี่ปล่อยรกไปเลยครับเพราะหญ้าเนี่ยจะกุมความชื้นไว้นะครับเพราะว่าแจ้งอาทิตย์จะตรองไม่ตึงนะครับอ่าความชื้นก็ว่ายังมีนะครับมันแดด ไม่สามารถที่จะก้าวไปตึงตายกูนนี่ครับนี่ถ้าเห็นไม่ไปเบื่อนครับนี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือแดดมันตรงตึงนะครับมันจะทำให้ความชื้นหน้าดินเอ้ยหมดครับแต่ถ้าเรามีหญ้ากลุ่มไว้ครับ อ่าหญ้ากลุ่มไว้เนี่ยไม่ไม่ตายเน้นครับขนาดตอนนู้นผมมึงปลูกกับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมมึงปลูกก็ไม่ตายกับเพื่อนๆครับผมจี้ไปที่กูนเลยกับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาดูครับ ตอนนี้ยังวัวเหยียบกับแต่กูนมันช่วยเลยครับกูเนี่ยมันปลูกกูแต่วัวเหยียบ นะครับผมมองไปปลูกนู่นต้นตั้งแต่ตายเลยครับ เนี่ยตอนนี้ปลูกนี่ครับซื้อมาร้อยห้าสิบบาท นี่ครับการใช้วิธีการนี้เลยครับเพื่อนๆครับจิ้มไปเลย จอยตึ้งไปเลยครับ ไม่ตายครับช่วงนี้ได้นำ วันหนึ่งร่องสามลิตรกายูโรดครับ อ้ามด้วยตำเหมือนเพื่อนดูกับแตกยอดด้วยตำนะครับกระหลังนี้ก็เหมือนกันครับแต่กระหลังนี้ จ่ายเป็นตะปิงเกอร์ตัวเล็กครับนี่ครับจ่ายเป็นตะปิงเกอร์ น้ำป้อยกับเพื่อนเพื่อนนี่ครับนี่ครับ เพราะว่า เขาก็เนี่ยครับได้น้ำแบบเนี้ยครับ แต่ก็อยู่ได้อยู่รถครับ แต่ก็อยู่วัวน้ำครับน้ำมาที่ก็เร่งนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมาครับเพื่อนๆครับป่ามาเพื่อนๆมาชมเทคนิคการให้น้ำเพื่อความอยู่รถของทุเรียน นะครับช่วงหน้าเร่งครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโบก็ได้ครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นโบปักน้ำครับดูดมาจากในห้วยครับ ประมาณที่พันลิตรครับ อ่าครับผม นี่ครับ อ่าที่พันลิตรครับ แต่อันนี้ครับมันต้องสลับกันไปครับ สลับ นี่ก็ไม่งามครับผลน้ำไม่ค่อยได้อย่างนี้ครับ อันนี้ไม่มีได้มากับเพื่อนๆครับ ขอบคุณหมาที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมีเทคนิคอะไรดีๆมีวิธีอะไรดีๆช่วยแนะนำกันที่ครับให้ปนช่วงเลงนี้ไปก่อนครับ <laughs> ใบก็ไม่ค่อยช่วยนะครับช่วงนี้ครับขอบคุณหมาครับสวัสดีครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ